โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Madlions MAD G นั่นเองครับ ก่อนอื่นเลยไอแบรนด์ Madlion นี่ก็คือเป็นแบรนด์ที่ทำเป็นคีย์บอร์ด เอช อี ครับ ก็คือ Madlion ไม่ใช่ มันคือ Mad หกสิบ เอช อี ครับ แล้วก็จะมีเมาส์อีกตัวหนึ่งเป็น Madlion Mad R ครับ ส่วนตัวที่ผมจะรีวิวตัวนี้ก็เป็น Mad G ตัวปกติครับ ไม่ใช่ตัว Max โอเค ก่อนอื่นเลยเรื่องของในกล่องนะครับ เขาจะให้เป็นสายอย่างนี้ครับ สายค่อนข้างแข็งเลยครับ เห็นไหม ประมาณนี้ สาย Type C เชื่อมกับเมาส์ แล้วก็เอ่อเป็นตัวนี่ครับ เป็น grip อ่าเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้เป็น feet นะครับ ซึ่งผมว่ามันค่อนข้างแย่นะ จริงๆ ไม่ต้องติดหรอกไปหา feet อื่นติดดีกว่า แล้วก็เป็น grip ครับ แต่เราติดทั่วเมาส์เลย เรื่อง spec นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้ ก็คือตัวเซนเซอร์นะครับ Mad G ปกติกับ Mad G Max จะให้เหมือนกันเลยก็คือ สามสามเก้าห้า ส่วนแบตเตอรี่จะต่างกันประมาณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ก็คือตัว Mad G จะได้เป็น สองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ครับ แล้วก็ตัว Mad G Max จะเป็น ห้าร้อย มิลลิแอมป์ส่วนเรื่องน้ำหนักก็จะต่างกันประมาณ ห้า กรัมครับ ก็คืออันนี้ประมาณ สี่สิบสาม กรัม Mad G ปกติ แล้วก็ Mad G Max จะ สี่สิบแปด กรัมครับ ส่วนเรื่อง dongle dongle แปด เค อ่า dongle แปด เค นี่จะมาเฉพาะสำหรับ G Max นะครับ แต่ถ้า G ปกติต้องซื้อ dongle แยกครับ แล้วก็เพิ่มเติมนะครับ ไอตัว Mad G ปกตินะครับเขาจะให้เป็น Pink Shell Pink Dot นะครับ แล้วก็ Mad G Max รู้สึกว่าเขาจะให้เป็น Optical ครับ เรื่อง build quality นะครับ เป็นสิ่งที่ผมอยากจะชมเมาส์ตัวนี้มากเลย ไม่รู้ผมโชคดีหรือเปล่านะ แต่ unit ที่ผมได้มาแบบมันจะแข็งมากเลยครับ แบบเห็นไหม บีบแบบแทบไม่เข้าเลยครับ มันจะบีบเข้าส่วนเดียวก็คือตรงนี้ครับ เห็นไหม ด้านล่าง จะบีบแล้วเข้าเลย ส่วนเรื่อง side effect กับ gliding นี่ผมไม่เจอเลยนะครับ เนี่ยตรงคลิก feel โอเคเลย โอเค แล้วก็จะเป็นเรื่อง Feeling นะครับ อ่า เริ่มจาก coating ก่อนเลยแล้วกันมา coating เนี่ยมันจะเป็นเหมือนพวก อ่า เดี๋ยวนึกก่อน พวก เอฟ วัน Ultimate Mad G เอ้ย Mad R แล้วก็พวก เอ็กซ์ วัน Ultra นะครับ มันก็จะเป็น Eye Coating แบบเดียวกันเลย เห็นไหม แต่สำหรับผมอ่ะ ไอตัว coating สีดำอันนี้มันค่อนข้างติดมือครับ ถ้าใครจะซื้อผมก็แนะนำเป็นสีขาวนะครับ มันจะได้ไม่รู้ดูเลอะเทอะแบบนี้เห็นไหม <laughs> ค่อนข้างเลอะเทอะเลย อันนี้ผมเช็ดมาก่อนจะรีวิวแล้วนะ โอเค feel การคลิกนะครับ ตัวเนี้ยมาที่ผมจะได้มา มันจะเป็น Pink Shell Pink Dot ใช่ไหม feel การคลิกมันจะค่อนข้าง snappy มากเลยครับ เห็นไหม กดมันมาก เนี่ยประมาณนี้ แล้วมันก็จะไม่มี P อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ P travel เออ กดปุ๊บติดปั๊บ <laughs> ส่วน encoder นี่ผมไม่แน่ใจนะ แต่ผมเท่าที่เห็นอะผมแกะมามันจะเป็นสีออก เอ่อ น้ำตาลน้ำตาลหน่อยครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูอีกทีท้ายคลิป โอเค แล้วก็พวกปุ่มข้างนะครับ กดมันดี แต่ผมไม่ได้ใช้เหมือนเดิมครับ <laughs> ผมแทบไม่ได้ใช้เลยปุ่มเนี้ย Scroll wheel กลับมาที่ scroll wheel ก่อน เอ่อ ไอเรื่อง step เนี่ย มันจะสัมผัสได้นิดหน่อยครับ นะ มันจะไม่ได้ลื่นแบบพวก เอ เจ หนึ่งห้าเก้า ครับที่แบบสัมผัส step ไม่ได้เลย อันนี้ก็พอพอมี texture ให้รู้สึกหน่อย การกดก็ไม่ยากครับ กดสบายๆ น้ำหนักเบาๆ อ่า แล้วก็เรื่องที่ผมอยากจะด่ามากเลยนะก็คือ mouse feet mouse feet เนี่ย ถ้าเป็นตัว เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาก่อน อ่า นี่ เห็นไหม mouse feet อันเนี้ย มันจะรู้สึกว่ามันจะทำให้ blade มันขูดกับแผ่นรองเมาส์ เพราะว่าตัวเนี้ยมันบางมากครับ ถ้าใครมีพวก feet dot อะไรอย่างเงี้ย ผมก็แนะนำให้เปลี่ยนนะครับ feet เดิมมันค่อนข้างแย่เลย ไม่ควรใช้ เนี่ย ส่วนผมก็จะใช้เป็น Ultraglide Dot ครับ เห็นไหม อย่างนี้เลย ติดสี่มุม โอเค มาถึงเรื่องหลักของเราสักที นั่นก็คือเรื่อง shape นะครับ เมาส์ตัวนี้จะเป็นเมาส์ที่โคตรใหญ่เลยนะครับสำหรับผมอะ เอ่อ มือผมเนี่ยไซส์สิบเก้าสิบนะครับ จับแล้วมันเนี่ยจับคอ grip แล้วรู้สึกว่าตรงนี้มัน feel เต็มเลยครับ หรือถ้าใครอยากได้ feel แบบว่าที่มันล็อกเต็มเต็มมือก็ใช้ได้นะครับ แต่ถ้าผมอะผมไม่สามารถขยับ อันนี้ได้เลยไงครับ Micro Adjustment เห็นไหม มันชนแน่นไปเลย นี่ถ้าเทียบกับ เอ็ม วัน อาร์ นะครับ เห็นไหม นี่ เอ็ม วัน อาร์ นี่ก็เป็นเมาส์ขนาดกลางๆนะครับ มันก็จะมีความคอดมากกว่าครับ ถึงเนี่ยด้านบนจะดูเหมือนกันก็จริงนะครับ เห็นไหม เอ็กซ์ วัน อาร์ มันจะดูมีความคอดมากกว่าตรงกลางครับ แล้วก็ด้านท้าย เอ็กซ์ วัน อาร์ จะดูเต็มกว่าครับ ประมาณนี้เลย แต่ผมก็สามารถ micro adjustment กับ เอ็กซ์ วัน อาร์ ได้นะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน <laughs> อันนี้มันใหญ่แบบใหญ่จัดเลย อ่า เห็นเขาบอกว่าไอ้เมาส์ตัวเนี้ยมันจะเหมือน Maya X นะครับ ซึ่งผมก็ไม่มี Maya X แล้วก็ Elo Shape มันก็ไม่มีให้เทียบครับ ก็เลยเทียบกับเมาส์ที่มีตอนนี้ไปก่อน เดี๋ยวผมจะหาให้อีกอันนึงนะครับ ปึ๊บ อืม ได้แล้ว นั่นก็คือ อ่า เอ็กซ์ ดี เอ้ย เอ็กซ์ ดี ซี ครับของ Helios ไม่ใช่ Fantech Helios เอ็กซ์ ดี ซี เออ มันก็จะเป็นเมาส์ทรงเดียวกับ Zowie เอส ทู นะครับ ก็จะเป็นเมาส์ขนาดกลางเหมือนกัน ซึ่งอันเนี้ยมันจะมีความเล็กกว่าระดับหนึ่งเลยนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวผมเทียบไปดู ปึ๊บ อืม ปึ๊บ ทำไมดี จากการจับจริงอ่ะ อันเนี้ยผมรู้สึกว่ามันมีความเล็กกว่านิดหน่อยนะครับ เห็นไหม เนี่ยเบ้อเร่อเลย ก็คือถ้าใครอยากได้เมาส์ใหญ่ๆ ผมก็แนะนำนะครับ แต่ถ้าแบบว่าใครจับพวก Viper Mini มาอะไรเงี้ย ผมว่าไม่ถนัดแน่นอนครับ โอเค มาถึงเรื่อง software กันนะครับ ตัวนี้เขาจะให้เป็น web-based software นะครับ นั่นก็คือเราสามารถเข้าเว็บไปแล้วก็ config ได้เลยครับ เพื่อตั้งค่าอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก่อนอื่นเลยวิธีใช้เว็บก็คือ เปิดมาจะไม่มีรูปเมาส์อะไรนะครับ ก็กดบวกเข้าไป กดตรงนี้ แล้วก็ connect ครับ แล้วก็รอโหลดแป๊บหนึ่ง มันจะมีขึ้นมาอย่างนี้เลยครับ สามารถปรับตั้งค่าได้ตามสะดวกเลยครับ นี่เป็น ดี พี ไอ setting performance mode นะครับ นี่เลย ตามนี้เลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็น receiver effect ก็เป็นตัวเนี้ยครับ dongle เป็นไฟ ถ้าผมกด off มันก็จะปิดครับ ประมาณนี้ ส่วน Other Setting เออ แล้วก็วิธี pair ของตัวอันนี้นะครับ ถ้าเราได้ dongle แปด เค มาทีหลังอ่ะ เราสามารถกด pair ได้ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ ก็ทำตามขั้นตอนได้เลยครับ นี่ครับ ด้วยการกดเมาส์สามตรงนี้ครับ ปึ๊บ มันก็จะติดเห็นไหมพอติดปุ๊บไฟมันจะอยู่นิ่งครับ โอเค โอเค มาถึงช่วงวิธีการแกะ อ่า Madlions MAD G แล้วนะครับ ก็เลยเลย อย่างที่เห็นว่ามันจะมีรูสกรูสองบน เนี่ยสองอันบน แล้วก็สองอันล่างนะครับ เดี๋ยวผมเปิดปิดก่อน ปึ๊บ โอเค วันนี้ เห็นไหมสองอันล่าง เพิ่มกล้องโฟกัสก่อน ปึ๊บ โอเค สิ่งที่มีก็แค่ไขควงอันเดียวนะครับ จบเลย วิธีแกะง่ายๆ ปึ๊บ นี่นะครับ แกะสี่น็อตตรงนี้ แกะหมดก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ไม่มีรูน็อตแล้ว โอเค มาส่วนต่อไปก็คือ <coughs> อ๋อ นี่ครับ เห็นตรงนี้ไหม ข้างหลัง ก็เออก่อนอื่นเลย เราต้องมีอันนี้ด้วย ผมลืมบอก <laughs> อุปกรณ์แงะนะครับ ไม่แนะนำให้เป็นเหล็กนะครับ เพราะมันอาจจะขูดเมาส์ได้ ไม่ใช่เป็นของแข็งอะไรอย่างนี้ นี่ผมเป็นพลาสติกที่สำหรับแกะโดยเฉพาะ เห็นไหม บางๆ โอเค มาเริ่มต้นด้วยกัน เราจะบีบให้มันมีร่องอย่างนี้ เห็นไหม ปุ๊บ เราเอานี้เซาะ ปุ๊บ แล้วก็ดันขึ้น ดันออกอย่างนี้ครับ ค่อยๆดันออก เห็นไหม ก็จะออกมาอย่างง่ายดาย ปุ๊บ แล้วก็เซาะอีกข้างหนึ่ง นี่ เริ่มจากตรงนี้ก็ได้นะ มันจะเหลือๆหน่อยเห็นไหม ปุ๊บ ค่อยๆเซาะมานะครับ ปุ๊บ อืม โอเค พอสองข้างออกแล้ว เสร็จปุ๊บ นี่มันจะเหลือด้านหลังใช่ไหม อย่างนี้ ดึงมาด้านหลังอย่างนี้นะครับ เห็นไหม ปุ๊บ พอดึงมาด้านหลังก็จะหลุด อ่า แล้วก็ตอนดึงนะครับ ระวังอย่าดึงแรงไป ผมลืมบอก แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็น side button ก่อนแกะ ปุ๊บ อ่า หลุดแล้ว เห็นไหม ข้างบนก็จะมีสกรูอย่างเงี้ยครับ แกะง่ายๆ ให้ดูไว้ก่อน ปุ๊บ โอเค อ่า นี่ครับ สวิตช์ เห็นไหม เห็นสวิตช์ไหม มันจะเป็น Pink Shell Pink Dot นะครับ ของหัวโน่ ผมลืมบอกเลย แล้วก็เป็น F switch อะไรสักอย่าง เดี๋ยวเดี๋ยวนะ กล้องไม่โฟกัส เห็นไหม F switch สีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับ นี่เลย พี ซี บี ก็จะเป็นประมาณนี้ อืม สวย ผมว่ามันค่อนข้างสวยอยู่นะด้านใน ปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ครับ อืม โอเค แล้วก็วิธีประกอบกลับก็ง่ายๆครับ ง่าย ง่ายมากเลย ง่ายกว่าตอนแกะเยอะเลยนะ ก็คือ อ่า เราจะทำการใส่สกอร์วิวเข้าไปเสร็จปั๊บใช่ไหม ปึ๊บ แล้วเราก็ดึงไอ้ตรงนี้ขึ้น อ่า ตรงตรงเนี้ย ก็ใส่นะครับ ค่อยๆเอาไอ้ตรงสายแพรเนี่ยใส่ลงไป ปึ๊บ พอใส่ได้เข้าลงเสร็จใช่ไหมครับ ก็กด ตัว อ่า นะกดตรงนี้ ลงปุ๊บ อ่า มันก็จะล็อกแล้วเรียบร้อย แล้วก็ ก็แค่ นี่นะครับ บีบจบเข้าไปเลย <laughs> จบแล้ว แล้วก็ตรงปลายนะครับ บีบให้มันติดเข้าไป ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย แล้วก็ขันสกรูตามปกตินะครับ เออเออเออหล่นหล่นหล่น ตอนขันผมแนะนำว่าให้แบบพอตึงมือนิดนึงนะครับ ไม่ควรขันแน่นไป เพราะว่าเดี๋ยวเกลียวมันแตกแล้วมันจะชิบหายเอา โอเค เรียบร้อยครับ ก็ติดเฟสกลับเข้าไปง่ายๆ แค่นี้เลย จบ ปุ๊บ โอเค เราก็ได้เมาส์กลับมาเหมือนเดิมแล้ว โอเค ส่วนเรื่องราคานะครับ เมาส์ตัวนี้มันก็จะอยู่ใน range ราคาประมาณ พันสอง พันสาม พันสี่ นะครับ ประมาณนั้น ไอ้รุ่นปกติเนี่ย ส่วนรุ่น Max ก็จะอยู่ประมาณ พันหก พันเจ็ดร้อย ครับ ก็มันราคาคุ้มมากเลยนะครับ ถ้าซื้อตัวปกติแบบไอ้ตัวอย่างเงี้ย มันไม่จำเป็นต้องไปซื้อรุ่น Max หรอกครับ ถ้าแบบไม่อยากได้ dongle แปด เค อะไรเงี้ย รุ่นตัวนี้ก็พอแล้วครับ ก็แข็งแล้ว อ่า เดี๋ยวพวกลิงก์อะไรเงี้ย เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ส่วนคลิปต่อไปผมคิดว่าผมน่าจะทำเป็นรีวิวของตัว Skylock วี หก ไม่ก็ เอ็น ดี หกสาม นะครับ อยู่ที่ว่าผมจะได้ไหนมาก่อน โอเค ก็ขอจบการรีวิวไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ